สวัสดีครับพบกับ ผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ คือตอนนี้ ก็ยังไม่สงบนะครับไทยกับเขมร เราควรจะผนึกกำลังกัน เพื่อที่จะให้กำลังใจคนที่ทำงาน ไม่ว่าจะเป็นกองทัพ กองทัพทั้งสามเหล่าทัพนะครับไม่ว่าจะเป็น ตำรวจ ไม่ว่าจะเป็น ข้าราชการกระทรวงต่างประเทศ แล้วก็ข้าราชการที่เกี่ยวข้องท้องที่ท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน อบต.เทศบาลที่อยู่ในตะเข็บชายแดน รวมทั้งโรงพยาบาลด้วย โรงเรียนด้วย ต้องให้กำลังใจพวกเขาครับ พวกเขาอยู่ประชันหน้า กับ ภัยอันตราย ของไอ้พวกทหารเลวไอ้พวกทหารเขมรครับ ทุกคนทำหน้าที่อย่างเต็มที่ครับ นะ แทนที่เราจะไปให้กำลังใจพวกเขา กลับมาทะเลาะกันเองกลับมาแย่งซีน กลับมาหาแสง กลับมาทำคอนเทนต์เพื่อให้ตัวเองดูดีมีชาติตระกูล นอกจากผมจะประณามไอ้ฮุนเซน ไอ้ฮุนมาเน็ต แล้วผมยังจะประณามไอ้คนพวกนี้ด้วย คืออย่ามาเก่งทางโซเชียลอย่ามาเก่งทางไฮปาร์คอย่ามาเก่งทางพูดจาปราศัย พวกมึงก็พูดกันในห้องแอร์เย็นเฉียบอยู่ในห้องส่งโทรทัศน์เย็นแม่งจนหนาวเลย แถมพูดเสร็จได้ตังกลับบ้านอีก นะ พวกมึงมาปลุกระดม สร้างเงื่อนไข แถมมีนายทุนให้ตังแม่งพูดเสร็จได้ตังกลับบ้านอีก เลิกกันทีนะครับ ทุกกลุ่มนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกสลิ่มไม่ว่าจะเป็นด้อมส้มไม่ว่าจะเป็นควายแดงนะ เลิกทำคอนเทนต์ โดยเอาเหตุการณ์นี้มาสร้าง ให้ตัวเองดูดีมีชาติตระกูลเลิกเถอะครับ มันทุเรศ นะ อย่าง คุณช่อพันธิกาเนี่ยก็ออกมาพูดถึงเรื่องสถานการณ์ความตึงเครียด มามาเล่าให้ฟังว่าเล่าอวดภูมิว่าตัวเองมีความรู้เรื่องนี้นะครับว่ามันเป็นไปตามแผนของเขมรนะ ที่ต้องการให้เราโมโหเราต้องลดระดับ ความ ลดระดับ ความตึงเครียดลงให้ได้นี่ มาโชว์ฟอร์มมาสอนมวย ลดการปะทะ แต่ปรากฏว่าไม่ใช่อย่างนั้นครับ คุณภูมิธรรมไม่ลดการปะทะแล้วครับ คุณภูมิธรรมเวชชัย เรียกทูตของเรากลับแล้วก็ไล่ทูตของมันกลับ ประเทศมัน มันยิ่งทำให้ตึงเครียด นะแล้วมันก็ต้องมีการประชุมทวิภาคีอันนี้คุณช่อบอกนะมันเป็นเรื่องด่วนเพื่อจัดการปัญหา ไม่ว่าจะเป็นกับระเบิด ทำแบบตามที่อารยประเทศเขาทำ <laughs> นะ นะ มันมันมันไม่ใช่เวลาที่จะมาอวดภูมิอวดรู้แล้วครับ นะ คือ มีความรู้ขนาดไหนคุณช่อพรรณิการ์คือคุณช่อนี่เขาเก่งนะแต่เก่งบางเรื่องนะ แต่เรื่องนี้ครับ เรื่องเกี่ยวกับสงครามเนี่ย ไม่มีใครแม่งจะไปเก่งเท่าทหารหรอกครับ ไม่มีครับ ไม่มีคุณภูมิธรรมนะ ที่เขา ไล่ไอ้ทูตเขมร เขาเอาทูตไทยกลับเขาปรึกษาทหารนะครับ เขาไม่ได้ทำ โดยภารการนะครับเขาต้องประชุม นะไอ้ท่านผบ.เขามีรัฐมนตรีช่วย กลาโหมแล้วเขาก็คุยกันท่านรัฐมนตรีช่วยท่านผบ.เนี่ยมันเหตุการณ์อย่างเงี้ยเราควรจะทำไงเขาก็สรุปแล้วเขาถึง ไล่แม่งกลับไปแล้วก็ดึงคนของเรากลับมา นี่ เขามีความรู้นะครับ ส่วนคุณรังสิมันต์โรมนี่เขาเป็นประธานนะเว้ยประธานกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐนะ คือคนที่เป็นประธานกรรมาธิการนี่แม่งเก่งนะ คืออนาคตรัฐมนตรีแน่นอนสสหลายคนเป็นมาสี่ห้าสมัยไม่ไม่เคยเป็นประธานกรรมาธิการเลยแม้จะคณะกระจอกงอกง่อยก็ตามไม่มีเป็นแค่รอง ประธานกรรมาธิการ เอาจริง ไอ้คนพวกนี้ โอกาสที่จะเป็นรัฐมนตรียากเพราะว่าแค่เป็นประธานกรรมาธิการยังไม่ได้เป็นเลยแต่คุณโรมรังสิมันต์โรมได้เป็น ก็บอกว่าเชิญนายกอิง มาพูดคุยกันเรื่องไอ้คลิปหลุดเนี่ยในวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมเนี่ย ปรากฏนายกอิงไม่มาไว้เบี้ยวไว้ <laughs> ผมก็ถามหน่อย คือไม่ต้องเรียกนายกอิงมาหรอกครับ <coughs> ไอ้สิบเจ็ดนาทีอ่ะมันจบแล้ว ไม่ต้องเรียกนายกอิงมาเปิดนายกอิงแม่งจำไม่ได้หรอกพูดอะไรไปบ้างสิบเจ็ดนาทีอ่ะ จะต้องไป เรียกทำไมวะกูไม่เข้าใจเหมือนอ่านนะเพราะต้องการจะมีบทบาทไงต้องการเป็นประธานกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐเนี่ย ไม่ใช่หรอกครับไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่แน่นอนนะ อ้าว แล้วก็มาถึง เอาเรื่องไอ้นี่ก่อน ไอ้น็อตก่อนน็อตวรุษเอ้ยไม่ใช่น็อตวรฤทธิ์น็อตวรุษอีกคนนึงเป็นนักร้องไอ้นี่น็อตวรฤทธิ์เป็นดาราแต่ก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะ แล้วก็ไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่คือถ้าเทียบ ถ้าเทียบกับผมอ่ะเขาหล่อกว่าแน่แต่ถ้าเทียบกับดาราด้วยกันเขาไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่ แล้วเขาก็มาอยู่ในรายการเดียวกับมดดำอ่ะไม่รู้ใครเป็นหัวหน้าไม่รู้ใครเป็นลูกน้องนะ แต่ความคิดไม่เหมือนกันเพราะมดดำเขา ควายแดงอยู่แล้วส่วน ไอ้น็อตเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นสลิ่มหรือเป็นด้อมส้มไม่รู้นะ ก็ไปการสัมภาษณ์ สัมภาษณ์ คุณจักรภพเพ็ญแข ก็สัมภาษณ์ก็เชิญเขาบอกรายการ แล้วก็มีการโต้คารมกัน เหมือนกับว่าอัดอั้นตันใจขึ้นมานะ คือ น็อตเขาก็จะถามคุณ ชื่ออะไรวะ จักรภพเพ็ญแขว่าเนี่ย ทำไม เราไม่ได้ตอบโต้อะไรทักทีทำไมอย่างนู้นอย่างนี้ทำไมรัฐบาลมันช้าไปหรือเปล่าช้ากว่าเขาเก้าสองเก้าเสมอ แล้วก็ถามว่า แล้วรัฐบาลไม่รู้หรือว่าเขาต้องการอะไร สนิทกันขนาดนี้ นะรัฐบาลไม่รู้ก็ไม่มีสิทธิ์บริหารประเทศต่อ มาพูด มึงเป็นพิธีกรหรือมึงเป็นผู้ร่วมรายการวะน็อต แล้วมึงก็จะพูดแบบนี้ทำส้นตีนอะไรวะ แล้วคุณจักรภพเพ็ญแขเขาเป็นใครวะ เขาไม่ได้เป็นมีตำแหน่งส้นตีนอะไรในรัฐบาลเลยนะเพิ่งได้เป็นที่ปรึกษาอะไรก็ไม่รู้ เขามาในฐานะส่วนตัว แล้วมึงไปด่ารัฐบาลบอกว่าช้าไปเก้าสองเก้ามึงไม่แหกตาแหกหูฟังเหรอที่แม่ทัพเขามาเล่าให้ฟังที่ผบทบเขาเล่าให้ฟัง ว่าเขาไม่ได้ช้าที่รัฐมนตรีช่วยกลาโหมเขาเล่าให้ฟังเขาไม่ได้ช้าเก้าสองเก้าเพียงแต่เขาไม่ได้พูด เขานิ่งๆเขาทำงานอยู่ พอเขมรแม่งยิงมา เอฟ สิบหก แม่งลุยเลยอันนี้ช้าเก้าสองเก้าหรือว่าไอ้น็อต มึงมีปัญหามึงเกลียดนายกอิงก็เรื่องของมึงใครก็เกลียด แต่มึงอย่ามาพูดอย่างนี้มึงไม่มีความรู้ความรู้แม่งแม่งส้นตีนนิดเดียว แล้วก็มาโพสต์ทีหลังนะบอก <coughs> พยายามเป็นมืออาชีพแล้วจริงๆ <coughs> แต่เลือดเนื้อและหัวใจ มันไม่ยอมทำไมมึงมึงเป็นไรเลือดเนื้อหัวใจมึงเป็นไรกูไปอ่านประวัติมึงมึงไม่เคยต่อสู้เหี้ยอะไรเลย ไม่ได้ต่อสู้อะไรเลยมึงเคยออกไปลุยอะไรกับเขาไหม อะไรนะ เลือดเนื้อและหัวใจไม่ยอมมึงไม่ไปชายแดนไอ้น็อต มึงไปเลย มึงรีบไปเดี๋ยวนี้เลย ไปมึงไปอยู่กับนักเรียนมึงไปอยู่กับโรงพยาบาลมึงไปไม่ใช่มานั่งแหกปากในห้องประชุมแล้วมาด่ามาแซะจักรภพเพ็ญแข ดีนะจักรภพแม่งไม่ตบกระโหลกให้กลางรายการอ่ะไอ้นี่เขาไม่ยอมใครเหมือนกัน ไม่ยอมใครเหมือนกัน แล้วมึงมาด่าลูกพี่เขาอ่ะ มึงมาด่านายกอิงมึงมาด่ารัฐบาลอ่ะ แล้วมดดำแม่งก็อมต้นตีนอะไรอยู่ก็ไม่รู้ ทีงี้ไม่เก่ง หงอยแดกไปเลยมดดำ ฮะปล่อยให้น็อตแม่งมาด่านายกอิงมาด่ารัฐบาลเห็นมึงก็ไปก่อนนะกับนายกอิงอยู่อ่ะ มึงของปลอมนี่หว่ามดดำ ฮะ มึงควายแดงปลอมนี่หว่ามดดำ ไม่ใช่แล้วล่ะ นะ มึงอย่ามาสร้างกระแสเลยน็อต อย่าเลยกูไม่เห็นมึงทำขับเคลื่อนอะไรเลย มึงเคยทำอะไรบ้างวะ นะนอกจากมึงเป็นดาราแสดงหนังอะ ฮะ แล้วมึงก็เป็นพิธีกรอะ แล้วมึงก็เก่งไม่คือไอตอนแรกไม่ว่า ไอที่มันเถียงกับไอ้จักรภพอะไรไม่ว่าแต่แม่งบอกว่าพยายามเป็นมืออาชีพแล้วจริงๆแต่เรื่องเนื้อหัวใจมันไม่ยอมโอ้โห มึงนี่ไม่อ่านหนังสือนิยายน้ำเน่ามากไปหรือเปล่าวะถ้ามึงไม่ยอมจริงๆนะ มึงไปมึงอย่ามานั่งแหกปากในห้องส่งห้องแอร์เย็นเฉียบมึงได้ตังค์ด้วยมึงเป็นพิธีกรมึงได้ตังค์ด้วยมึงรวย มึงรวยมึงมีเงินเยอะแยะ ฮะ รายได้มึงแม่งเดือนเป็นแสนๆชิบหาย ฮะ มึงดูอย่างไอ้พวกนี้นี่โอเคไอ้พวกนี้ผมก็ไม่ได้ชอบเขาอะนะแต่ก็ไม่ได้เกลียดเขานะพวกกันจอมพลังไอ้พวกเป็นหนึ่งต้นอ้อเป็นหนึ่งไอ้พวกไอ้ด็อกเตอร์อะไรอะไอ้ผู้หญิงอะนางสาวไทยอะนะไอ้พวกเนี้ย พวกบินบรรลือฤทธิ์เอกพันธ์บรรลือด็อกเตอร์อะไรวะไม่รู้ผู้หญิงเป็นนางสาวไทยไอ้เงี้ยพวกเนี้ยไอ้พวกหมอปลาเงี้ย ไอ้พวกนี้เขาลงลุยนะเว้ยเขาช่วยเหลือคนจริงๆนะกูก็ไม่เห็นมึงมีกลิ่นอายอะไรเลย ไม่มีกลิ่นอายในการช่วยเหลือคนแล้วไม่ต้องเกี่ยวกับรักชาติรักแผ่นดินหรอกช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสช่วยเหลือคนที่ไม่มีจะแดกช่วยกูไม่เห็นมึงทำอะไรเลยน็อต นะ กูไม่รู้จักมึงหรอกกูรู้จักแต่พ่อมึงพ่อมึงก็เป็นดารารุ่นใหญ่ ชลิต ชลิตเฟื่องอารมณ์รู้จักพี่มึงแนนเฟื่องอารมณ์ แต่กูไม่รู้จักมึงกูเพิ่งรู้จักมึงตอนเนี้ย รู้จักมึงครั้งเนี้ยที่มึงด่ากับจักรภพเพญแข มึงจะทำไง อะไรวะรัฐบาลช้าตลอดช้าอะไรวะ ช้าอะไรตอนนี้เขาลบไปแล้วมึงว่าไงน็อตมึงว่าไง ฮะ มึงว่าไง ฮะ ไอ้นี่เนี่ย เสียงดังแม่งในรายการไอ้เหี้ยมาเสียงดังกับกูหน่อยเดี๋ยววะ ไอ้ห่า แม่งไอ้มดดำก็ไม่ได้เรื่องนะฝากไปบอกมันด้วย มึงเป็นเจ้าของรายการหรือเปล่าวะหรือไม่ได้เป็นก็ไม่รู้ฝากด้วยนั่งหงอยเลย หงอย ห่า ให้คนมาด่าเพื่อนมึงเห็นมึงกอดกับนายกอิงอยู่และให้น็อตมาด่าไอ้นายกอิงมาด่ารัฐบาล แต่พ่อมึงก็เป็นรัฐมนตรีด้วยมดดำให้ไอ้น็อตมาด่าพ่อมึงด้วยคือด่ารัฐบาลก็รวมถึงด่าพ่อมึงด้วยมดดำนะ เก่งๆหน่อยมดดำ เก่งๆหน่อยนะถ้าอยากจะมาเดินสายนี้ถ้าอยากจะเป็นนักการเมืองนะ ต้องเก่งกว่านี้นะแล้วต้องเบรกนะมึงไปกลัวอะไรวะ มึงไปกลัวอะไรน็อตวะ ฮะ อ้าว คราวนี้มาถึงเรื่องนี้ ม็อบปกป้องประชาธิปไตย เขาบอกว่าไอ้วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยแต่แม่งเลื่อนไปละยี่สิบเจ็ดเขาจะประณามกัมพูชาอันนี้เห็นด้วยประณามไปแต่เขาบอกให้นายกอิงลาออกทันที แล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลถอนตัว ให้ประชาชนทำหน้าที่ปกป้อง อธิปไตย ฟังแล้วครับ ใครจะเชื่อมึงวะ ใครจะเชื่อมึง สนธิลิ้มทองกุลจตุพรพรหมพันธ์แล้วก็คนอื่นๆในกลุ่มของมึงเนี่ยประมาณสี่สิบคนเนี่ย ใครเขาจะเชื่อมึงวะ ทำไมนายกต้องยิงต้องลาออกวะ ทำไมต้องลาออกวะ อ่ะแล้วทำไมพรรคร่วมรัฐบาลก็ต้องถอนตัววะมึงเป็นใครวะ อ่ะแล้วมึงมีคนกี่คนวะประเทศนี้มีหกสิบกว่าล้านคนนะมึงมีกี่คนวะคนพวกมึงนะ นะ แล้วตอนนี้ เขารบกันอยู่แล้วมึงจะมามาม็อบม็อบอะไรวะ จะมาม็อบทำไมวะ มึงไม่กลัวเหรอว่าฮุนเซนแม่งยิงระเบิดมาตกที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอ่ะ มึงไม่กลัวเหรอวะ อ่ะ ถ้ามึงไม่กลัวเนี่ยมึงมึงอย่ามาประนามที่อนุสาวรีย์ชัยเลยมึงไปประนามที่ตะเข็บชายแดนไป มึงอยู่ไปไอ้ที่ ประจันหน้ากับไอ้ทหารเขมรเนี่ยที่แม่งมาเนี่ยใช่ป่ะแล้วทหารเราก็ประชันอยู่พวกมึงไปอยู่ตรงนั้นเลย ไปเลยขออนุญาตก็ไปมึงไปเรียงแถวหน้ากระดานเลย เออไปแล้วก็ไปท้าทายมาเลยบอกไอ้เหี้ยไอ้ขแม่แน่จริงมึงยิงเข้ามาเลยไอ้สัตว์พวกกูเนี่ยเว้ยม็อบ ม็อบ ปกป้องประเทศชาติเว้ยไอ้เหี้ยมึงยิงมาเลยไอ้ขแม่มึงยิงมากูสนธิเว้ยกู ใครวะ จตุพรเว้ยกูแก้วสันเว้ยเอ้ยกูปานเทพเว้ยเอ้ย กู กูเจิมศักดิ์เว้ยกูเสรีวงมนทาเว้ยกูเสรี กูสมชายแสวงการเว้ย เอ้ยเอามากูน็อตเว้ยกูน็อตเนี่ยน็อตอะไรเนี่ยไอ้น็อตวรฤทธิ์เนี่ยเอ้ยมึงยิงมาเลยไอ้ขมามึงยิงมาเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าไหมกูจะได้เชื่อว่ามึงรักชาติรักแผ่นดินกันจริงๆ กูได้เชื่อ คืออย่ารักชาติรักแผ่นดินด้วยปากอย่าใจถึงด้วยปาก อย่าไปโม้ โม้ โม้นู่นโม้นี่โม้โม้อย่าไปโม้ คนจริงเขาไม่โม้ คนจริง เขาไม่กลัว เข้าใจป่ะ เออ นั่นแหละ ตอนนี้แม่งมีปัญหาอยู่แล้วพวกมึงจะอะไรกันวะจะมาม็อบม็อบม็อบเพี้ยอะไรกันวะอนุสาวรีย์คนขายของเขาไม่มีจะแดกอยู่แล้วตอนนี้เศรษฐกิจมันแย่แล้วมึงจะไปม็อบที่อนุสาวรีย์ทำไมวะ คนเขาขึ้นรถขึ้นแล้วต่อรถไฟฟ้าอะไรแล้วต้องมา ต้องมาติดม็อบพวกมึงเนี่ยทำไมวะ ฮะ ทำไมวะมึงมีปัญหาอะไรกับนายกอิงวะ มึงก็รู้อยู่แล้วเขาไม่มีลาออกหรอกเขาไม่เชื่อมึงหรอกเขาไม่ได้ ให้ค่ามึงหรอก เขาไม่ได้สนมึงหรอกเขาไม่ต้องลาออกเพราะพวกมึงวะ ฮะ กูไม่เข้าใจถ้าไปว่าพรรคร่วมรัฐบาลเขาต้องเชื่อพวกมึงวะ พวกมึงแน่จริงมึงตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาซิพรรคนี่แหละปกป้องอธิปไตยนี่แหละพวกมึงมีสี่สิบคนเนี่ยแหละ มึงก็มีแฟนคลับคนละแสน เอาสี่สิบคูณแสนได้เท่าไหร่วะ สี่ล้านสี่สิบล้านเหรอไม่ใช่สี่สิบล้านได้สี่ล้านคน สี่ล้านคนมึงก็ได้ปาร์ตี้แล้วอย่างน้อยก็สี่ห้าคนแล้ว สี่ล้านคนเนี่ยสี่ห้าคนเนี่ยมึงได้เป็นรัฐมนตรีแล้ว หรือมึงจะเป็นฝ่ายค้านมึงก็เข้มแข็งแล้ว อ่ะ มึงมาเล่นทางระบบประชาธิปไตยเด้ มึงจะไปเล่นแม่งมั่วๆอย่างนั้นเด้ ไปมั่วมั่วม็อบม็อบหายอะไรมั่วมั่วงั้นนี่มันเป็นระบบประชาธิปไตยต้องมาเลือกตั้งมึงมึงสู้ในสภา สภาไอ้หมอวรงค์มึงมาสู้ในสภามึงมาลงสสเขตหนึ่งพิษณุโลก มึงจะไปเฮลเฮลเฮลสสก็ไม่ได้เป็น ปาร์ตี้ลิสต์แม่งไม่ได้สักคนหนึ่ง เฮลเฮล ฮะ มาดิมาในระบบเขาเซ่ ถ้ามีคนเชื่อมึงจริงๆมีคนรักมึงจริงๆฮะ จะอ้างว่าเฮ้ยไม่ได้เว้ยแม่งกูไม่มีเงินซื้อเสียงเว้ยพรรค อนาคตใหม่ พรรคก้าวไกล เขาไม่เคยซื้อเสียงเว้ยเขาได้สสแม่งครั้งแรกอันดับสองแบบว่าครั้งนี้อันดับหนึ่งไม่ได้ซื้อเสียงเว้ย ไม่ได้ซื้อเสียงมึงจะมาอ้างว่าซื้อเสียงมึงจะเป็นแสงตกร่องแบบนายกชวนหลีกภัย ว่าแพ้เพราะซื้อเสียง ไม่ใช่ไม่มี ไม่มีไม่มีพรรค เขาไม่ซื้อเสียงเขาจะเป็นสส อ่ะอย่าเป็นเปอร์เซ็นต์ตกร่อง ฮะ อ่ะ คือตอนเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลเลยรัฐบาลเขาเฉยๆเขานิ่งๆไม่ได้เกี่ยวเลยตอนนี้ปล่อยให้กองทัพเขา มีฝีมือ ลุยฝีมือกันไปพวกมึงก็ให้กำลังใจกองทัพหน่อย ฮะไอ้ด้อมส้มไอ้สลิ่มมึงให้กำลังใจกองทัพหน่อย นะ อย่ามาแซะเห็นไอ้ทนายเกิดผลแก้วเกิดวันนี้มันก็โพสต์ดีเนี่ยโพสต์เรื่องเกี่ยวกับว่า อย่าไปกระทืบไอ้พวกคนเขมรที่ประเทศไทยเออมึงโพสต์ดีก็เป็นนี่ว่า นะเกิดผล มันชื่อเกิดผลป่าวะเกิดผลแก้วเกิดแก้วอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเออพูดดีนี่ว่าเออมึงโพสต์ดีๆก็เป็นนี่ว่า เออมึงมีสติหน่อย นะ ตอนนี้นะสังคม มันสับสนนะ ไอ้พวกนักวิชาการไอ้พวกอดีตทหารอดีตตำรวจที่แม่งออกมาเวลเวลเฮลเฮลเรื่องพวกเนี้ยเรื่องเขมรเนี่ย สังคมมันสับสนแล้วก็มีคนโง่โง่เชื่อพวกมึง เชื่อพวกมึง เข้าใจป่ะ เชื่อพวกมึงแล้วก็กลัวแล้วก็วิตกจริต กลัวรบกันประเทศไทยจะแพ้ กลัวรบกันแล้วเดี๋ยวเขมรมันจะมายึดประเทศไทย ฮะ อ่ะ อ่ะ ก็ ก็อยากจะ ระบายให้ฟัง นะก็ทนดูไอ้พวกนี้มา มันเยอะแล้วนะ แต่คนที่ น่า เอาเป็นแบบอย่าง จอห์นนี่มือปราบ ผมเห็นเขาไลฟ์เขาไปอยู่ที่ชายแดนแล้วเขาก็ไลฟ์พูดถึง เนี่ย คนที่อยู่ตะเข็บชายแดนเนี่ยลำบากขัดสนอย่างไรต้องไปหลบหลุมหลบภัยอย่างไรนี่ จอห์นนี่มือปราบ ใช่ปะอันใดดีเราก็ชื่นชมเขา คุณเนวินชิดชอบ เขาเปิดสนามกีฬาของเขาให้คนไปอยู่ ไปอยู่ ไอ้คนที่ ไม่สูงอายุก็ให้ไปอยู่บนอัฒจันทร์คนที่สูงอายุก็ให้มาอยู่ในโดม อาหารการกินเพียบอาหารการกินฟรี คุณเนวินชิดคุณเนวินชิดชอบออกต่างเอง วันนี้แม่งเป็นแสนค่าข้าวอ่ะแสนจะอยู่เปล่า นี่ไอ้เหี้ยน่าชื่นชมหรือเปล่าวะ น่าชื่นชม นะ พวกมึงถ้ารักชาติรักแผ่นดินจริงมึงทำอย่างนี้เขา ทำอย่างพวกนี้เขาทำอย่างคุณเนวินชิดชอบเขาทำอย่างจอนนี่มือปราบเขา นะ ออกมาออกมาช่วยจริงๆจังๆ ถ้าเกิดว่า งก ก็ออกมาพูด ให้มันได้ประโยชน์ พูดให้กำลังใจมาโพสให้กำลังใจโพสให้ได้ประโยชน์ ฮะ เลิกกันไปด่าคนนู้นด่าคนนี้ด่าคนนู้นด่าคนนี้ต้องด่าไอ้เหี้ยฮุนเซนต้องด่าไอ้เหี้ยฮุนมาเน็ต ใช่ไหม ฮะ ตอนนี้ประเทศชาติมันกำลังมีสงคราม มึงเข้าใจไหมและเป็นสงครามครั้งแรกในชีวิตมึงในชีวิตกูเนี่ยสงครามครั้งแรก ที่จริงๆจังๆแบบเนี้ย นะ นั่นแหละ อย่ามาอวดเก่งอย่ามาอวดเบ่งอย่ามาเที่ยวแนะนำสั่งสอนใครเลย แต่ละตัวมึงไม่ได้มีความรู้เท่าผู้บัญชาการฐานบกฐานอากาศฐานเรือ ฐานสูงสุดหรอก แล้วก็พวกแม่ทัพหรอกเขามีความรู้เขาเป็นนักรบ นะ เขามีความรู้กว่าพวกเราอาชีพเขาก็เป็นทหารเขาได้รับการฝึกฝนมาเขามียุทธวิธีเขามียุทธการ นะ คือถ้าไม่ให้กำลังใจเขาก็อย่าไปแซะเขา ก็เท่านั้นเอง ไอ้ม็อบนี่มันบอกว่าเลื่อนจากวันที่ยี่สิบเจ็ดเป็นวันที่สองสิงหามึงไม่ต้องเลื่อนเดี๋ยวมึงเลิกไปเถอะ มึงเลิกไปเถอะ นายกอิงก็ไม่ลาออกหรอกมึงหา หาอะไรใหม่ๆที่มันแบบ น่าจะเร้าใจหน่อยอ่ะ ตอนนี้มันอยู่ในกระบวนการยุติธรรมอยู่ที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเขา ว่าเขาจะให้หยุดปฏิบัติหรือไม่หยุดปฏิบัติมึงจะมาเฮลเฮลอะไร เฮลเฮลเพื่ออะไร ทำไมประเทศชาติแม่งบอบช้ำยังไม่พอกันอีกหรือ นะพวกมึงก็สงบเสียบเตรียมตัวสงบปากกันเถอะเพราะพวกมึงทุกตัวตอนนี้มีจะแดกแต่ละคนแม่งมีเงินเป็นสิบล้านร้อยล้านพันล้านทั้งนั้นเลยที่มึงออกมาเฮลเฮลอย่างเงี้ยแต่พวกกูแม่งจะแดกยังไม่มีเลย วันๆยังไม่รู้จะเอาอะไรแดกเลย จะไปกรุงเทพค่าน้ำมันพันหนึ่งยังไม่รู้จะเอาที่ไหนเลย กูไม่ได้ร่ำรวยเหมือนพวกมึง เข้าใจไหม นั่นแหละ โอเคนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมนะครับ แต่ผมต้องฝากด้วยนะไอ้พวกที่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่นะ ที่แม่งมึงไปถ่ายรูปกับรัฐมนตรีนะ ที่มึงไปนู่นไปนี่นะแล้วมึงก็มาตบทรัพย์เขานะ ไอ้เหี้ยพวกนี้นะ มึงต้องโดนกูตบสักทีอ่ะ ไอ้พวกที่กูรู้จักเนี่ยนะ ไอ้พวกไม่รู้จักก็ช่างแม่งมัน มึงอย่ามึงอย่าทำอย่างนี้อย่าทำสันดานอย่างนี้ อย่าเอารัฐมนตรีมาอ้าง แล้วก็ตบสับเขากูไม่กลัวหรอกมึงจะใหญ่โตขนาดไหนนะกูไม่กลัวหรอก มึงตบเขาเขาซับเขาได้เดี๋ยว กูก็จะตบมึงได้นะกูฝากไว้ด้วยนะ ไอ้จ่าจ่าทั้งหลายเนี่ยนะโอเค นั่นคือ เรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศเมื่อกี้เรื่องส่วนตัว <laughs> โอเคขอบคุณครับขอบคุณเพื่อนเพื่อนขอบคุณมากนะครับ ที่ซื้อกล้วยตากผมนะครับซื้อกล้วยตากมา มีซื้อมาทุกวันนะครับผมดีใจเวลารับโทรศัพท์เวลาอ่านไลน์ตื่นเช้ามา แล้วเวลาเปิด ไอ้ โทรศัพท์มันมีแบงค์มามีแบงค์ติ้งขึ้นมา มีเงินโอนเข้าสองร้อย ค่ากล้วยตากปิ้งขึ้นมามีเงินโอนเข้าสี่ร้อย ขอบคุณมากจริงมันเป็นกำลังใจ จริงๆครับผม นะไปซื้อกันกล้วยตากบางกระทุ่มครับห้าซองสองร้อยบาทนะค่าส่งฟรีนะ ช่วยซื้อกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ถ้าชอบผมนะ เฮ้ยแม่งเจ๋งเว้ยซื้อกล้วยตาก เฮ้ยแม่งพูดดีเว้ยซื้อกล้วยตากเฮ้ย ไอ้นี่แม่ง กล้าเว้ยซื้อกล้วยตากนะครับผม ห้าซองสองร้อยบาทครับ แล้วก็มีน้ำหอมสายมูเตลูครับ สี่ร้อยเก้าสิบ มีองค์พญาครุฑครับเทพเจ้าแห่งอำนาจวาสนาบารมีปลุกเสกแล้วนะสองร้อยเก้าสิบอันนี้พระนางพญาสยามผมสร้างเองนะครับอาจารย์จ้ำศรีบุรพาสองร้อยเก้าสิบอันนี้ปลุกเสกห้าวาระด้วยกัน แล้วก็จะมีหนังสือครับ หนังสือคาถาตำราพลิกชีวิตครับหนังสือนี้เป็นสายมูโดยเฉพาะเลยนะ สองร้อยเก้าสิบอันนี้ผมเขียนเองแล้วก็บางมัดคลองตัน นักเลงใจบุญขวัญใจคนจนนะครับผมนี่ก็สองร้อยเก้าสิบบาท ไอ้พวกนี้เงินเข้ากองทุน กิจโพสต์ชาแนลนะครับดูแลคนยากไร้ คนพิการแล้วก็หมาแมวจรจัดตอนนี้ก็ยังติดรถเข็น น้องอีกคนที่ลพบุรีนะครับเดี๋ยวต้องรวบรวมเงินไปซื้อรถเข็นให้แล้วก็ติด ติดแพมเพิร์ส ให้ป้าอีกคนหนึ่งอยู่ที่ไหนวะจำไม่ได้ติดเดี๋ยวก็ทยอย ทยอย ไปให้แล้วก็ต้องซื้อตะเกียงให้ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาที่พิษณุโลกอีกสองตะเกียง ก็ติดค้างอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวก็จบละ นะ เดี๋ยวมันก็ต้องรีบแจ้งมา ยกธงขาวยอมแพ้ นี่เป็นการสั่งสอนบทเรียน ให้ ไอ้เขมรไอ้ขแมไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตมันรู้ว่า มึงอย่ามายุ่งกับประเทศไทยและประกาศศักดาให้โลกทั้งใบรู้ว่ามึงอย่ามายุ่งกับประเทศไทยครับ สุดท้ายครับอยากจะบอกพวกเราทุกคนว่า จะโกงใครจะเบี้ยวใคร มีวงเล็บบ้างครับ อย่าทำกับเพื่อนอย่าทำกับคนที่เคยมีบุญคุณ นะครับ เพราะถ้าอย่างนั้นพวกมึง ศพไม่สวยนะ ขอบคุณครับขอท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี